Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนินจานะครับผม เปลี่ยนเกมเร่งมากนะทุกคนผมเล่นเกม RoV มาจนเบื่อแล้ว ไม่มีอะไรจะทำนะทุกคนก็ต้องเล่นตามที่เขาบอกนะ ตอนนี้ก็เป็น ด่านแรกใช่ครับลองโหลดมาเล่นดูบันหรือไม่มานะทุกคน โอ้ โอ้โย จอม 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 จอจอม ครับมาแล้วทุกคนเมื่อกี้มีคนเอาผมนะเป็นแม่นะทุกคน ไม่ต้องผมจะแล้วทุกคนต้องใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูดิแบบนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเล่นเกมอยู่อะประเด็นอะ ดูดิ เขาชอบมาใช้ตอนเวลาผมเล่นอยู่ มา เส้นมัน เออ ปล่อยต่อเลยครับรอนะ เดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้กี่ทีละ สองทีกว่าเองเหรอแล้วโอ้ ดีอะครับทุกคน อู้จะซื้อดาบ เนี่ยไม่ได้หรอกโอ้ลอง9,000ก่อน นี่800อยู่เลย ไปฝึกซ้อมต่อ ขอให้หมดขึ้นวันนี้ หยอจ้าจ้า งานนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยจะเล่นนะทุกคนแล้วก็ต้องฝึก โอ้เรื่อง โมเซนโมเซน ได้หมัดยาได้นะ ชอบพางกลางวงว่ะ กลางวงชอบกลางวงชอบแบบนี้ดี สงสัยว่าทำไมเกมไม่ที่ผมหายเพราะผมลบไปแล้ว โอ้พื้นที่จะเต็ม เต็มแล้วมันไม่เป็นไรนี่นะ โอ้ winner ทุกคนนะครับ winner ซื้อได้แล้วทุกคนดู นี่ไงเรามันก็จะเป็นจริง ขอสู้กับมันที่เรามีอาวุธหน่อยแล้ว วันนี้จะเล่นเกมให้มันหน่อยทุกคนวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องโควิด-19นะโควิด-19มันเยอะ จงรู้ไว้ดิ โอ้โห เอาดู skill เดิมแล้วนะ จอ กระแสน้ำบน เฮ้ย เดี๋ยวหาไปเลยสิ สไปเจอร์คุเส้นจอ เอ้ย อ๋อมันนี้เขาค่อยพูดเท่าไหร่นะทุกคน สุยาลำบากสักนิดนึง อ๋อ มันหัวแล้วเนาะ ไม่ตายดีๆทุกคนดูสิ ตอนนี้ทุกคนมีเด็กส้นตีนนะตีนนะปันทุกคนเขาไปคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เด็กแบบนี้ไม่ชอบนะทุกคน เด็กที่เขาเลือกนี่ผมไม่ชอบเลย เอาจริง ผมพูดคำหยาบขออภัยด้วยนะทุกคนจะไม่ใช้พูดคำหยาบให้มากกว่านี้ แต่ว่านั้นขอเล่นก่อน ไม่ทนแล้วนะเว้ย ไปไฟฟ้าฟาด เวทีน้ำเหลืองโอ้รอบ เงินมาเงินมา มันชาร์จกับบองไฟอยู่ละ โอ้ ชาร์จกับบองไฟเสร็จแล้วอย่างนี้มันได้ครับ มันนี่แหละไม่ค่อยจะชนะมันเท่าไหร่นะ เอามันจะนำน้องไม่ถึงอะไรหรอกประมาณนั้นคลิปนี้ประมาณถึง9 นาทีแล้วทุกคน เพราะเราจะเล่นไม่ค่อยมากเราไม่อยากจะเล่นนะทุกคน อยากไปซื้ออะไรกินนะครับก็โดนแม่ใช้มาแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ได้เห็นแล้วใช่ปะ ทุกคนไม่เห็นนี่ว่าลืมโทษที อีอยากจะบวกเพิ่มว่ะไปเล่นอีกครั้งนี้ดีกว่า เพื่อความมัน เรานอนดีกว่ามา โอ้ ก็จะเอาให้มันหนักๆทุกคน เราไม่ว่างเท่าไหร่นะทุกคน ตีนปากหมามันแต่เราก็บ่นแล้วทุกคน มันเกี่ยว จุดเดียวพอนะ ไม่ไป ไม่ไปไหนเลย ตอนนี้ครับ โอ้ หรือยังทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้นี่ โอ้ จะเหมือนกันว่าถ้าได้เรื่องแต่มาถึงเท่าไหร่เอง มันหาเยอะแล้วนี่ว่า สายน้ำวน เยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะกว่าเขาคนนี้ก็เอาก่อนมันอะไรขนาดนั้นนะ แต่ช่างมันเถอะ แต่ชื่อสมองน้ำหมดแล้วนี่ว่า ไปนะทุกคน โอ้ย มันดีว่ะ โอ้ย 9 นาทีแล้วทุกคน เราจะมาโชว์ให้ เอา 10 นาทีก็พอละ เอา 10 นาทีก็จะจบละ มัน 10 นาทีเท่าไหร่นะทุกคน เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มา 1,000 กันแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้โฆษณานะทุกคน โอ้ย ไปต่ำกว่า 10% เดี๋ยวโฆษณาจบลงเราจะขอตัดก่อนนะทุกคน กลับมาแล้วนะทุกคน โอ้ ดีแบบมันอยู่นะทุกคน สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ บาย แม่แม่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วย แล้วกดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมนะ